สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ มื้อนี้ก็จะมีหยังมาบอก FC เป็นสิ่งที่รอคอยโดนแรงเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคนอยากได้นะคะมื้อนี้ก็มาถึงแล้ว อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Google AdSense นะคะ ได้แล้ว ส่งมาบ้าน แต่ว่าเพิ่งเอาขึ้นมาเนาะ แม่แกะแล้วมาฮอดแม่บอกว่าแม่ฉีกเบิ่งก่อนเลยว่าซั้น แม่บ่รู้ว่ามันเป็นใบอิหยัง สิ่งที่รอคอยนะคะ เดือนแรกที่ฝนได้ก็อยู่ที่ประมาณ ติ๊กต๊อก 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 อยู่ที่ประมาณห้าพันกว่าบาทนะคะ ได้เทื่อ เทื่อแรกก็ร้อยแปดสิบกว่าเหรียญ เป็นเงินอยู่ที่ประมาณห้าพันกว่าเกือบหกพัน ห้าพันสาม ห้าพันสี่นี่ล่ะจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้สิมาบอกแค่เรื่อง Google AdSense ก็จะมาขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สลิปมันอยู่ในโทรศัพท์เนาะ ขอบคุณพี่ป้อมนะคะ ที่ เอ่อ ใจดี โอนเงินมาให้ มาซื้อขากล้องให้ แล้วก็มีพี่สมพร พี่สมพรห้าร้อยบาท แล้วก็อีกบุ บุคคลหนึ่งอะ หนูบ่ได้แคปไว้ หนูแคปบ่ทัน แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะ อีกบุคคลหนึ่งก็โอนมาห้าร้อย แล้วก็พี่สมพรห้าร้อย แล้วก็พี่ป้อมหนึ่งพันห้าร้อยบาท ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้ทั้งขากล้องแล้วก็ได้ทั้งแบตสำรองก็คือ power bank มาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งขากล้องกันเลยเนาะ อันเก่ามันเป็นสปริงมันดีดออก โทรศัพท์มันตกดู๋ ฝนก็เลยอยากได้อันใหม่เนาะ เอาแบบเป็นตัวล็อกเป็นเกลียวล็อก เอาแบบหมุนเวลาเราจับหรือว่ากระโดดขึ้นกระโดดลงหรือเราจะแล่นจั่งซี้มันก็จั่งบ่หลุดออกเนาะ ก็บ่ได้เสี่ยงต่อแบบการที่โทรศัพท์เราเด้งออกข้างนอก มันก็ย้านโทรศัพท์พังเนาะทุกคน มันก็ต้องลงทุนจักหน่อย <laughs> แต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่โอนเงินมาให้ซื้อขากล้องนี่ตัวใหม่ ฝนเก็บกล่องมันถิ้มอะ อันเก่ากองอยู่บ้านพู้นล่ะ อยู่หน้ารถดั้ม นี่ อันเก่ามันจะเป็นสปริงนะคะ เป็นสปริงดึงขึ้นแล้วก็เวลาใส่โทรศัพท์ พอโทรศัพท์มันเด้งออกสปริงมันดีดลงมันก็จะเด้งออกไปข้างนอก แต่ว่าอันนี้ซื้อแบบใหม่เป็นหมุน แบบหมุนเนี่ย หมุนขึ้น แล้วตัวนี้มันจะล็อก มันจะดีดออกบ่ได้ทุกคน มันจะล็อกดีแรงไง พอเราจะเอาใส่เราก็หมุนหมุนหมุนขึ้นแนวนี้ อันเก่าน่ะถ่ายไปเนาะฝนถ่ายไป สิขึ้นห้องรถดังเด้งออกโทรศัพท์เราตกลง แล้วตอนนี้โทรศัพท์ก็ฟิล์มแตก ก็เลยซื้อมีอันนี้ก็เป็นขากล้องอันใหม่นะคะทุกคน นี่ยืดโอ้ยบ่แม่น นี่ ยืดตั้งสามขาก็ได้ แล้วก็ เอามาสิก็ได้เบิดนะคะ นี่ นี้เลย แล้วเก็บก่อน และต่อไปก็เป็น power bank power bank power bank อันนี้เก็บก่อนเนาะ นี่ก็ขากล้องที่ทุกคน โอนเงินเข้ามาซื้อให้น้ำฝนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณภาษาอีสาน แล้ว นี่ power bank ฝนกะเก็บกล่องมาถิ่มแล้ว ว่ามันเก็บถิ่มดอก ฝนบ่ได้เอามาแตะบ้าน ฝนแกะแล้วฝนก็เอามาจั่งซี้เลย อันนี้เป็นตัวแถมนะคะ เป็นซองแถม ซองแถมที่ให้ใส่เวลากันฝุ่น เวลาเราพกติดกระเป๋าไปข้างนอกเราก็เอาใส่ในนี้ ใส่ในนี้ แล้วก็ติด นี่ เขาแถมมา ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สองหมื่นแอมป์ สองหมื่นแอมป์ ชาร์จได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ชาร์จประมาณสี่เครื่องอะก็ได้ มื้อนั้นแบตฝนเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชาร์จเต็มร้อย มันมีสี่จุดแบบนี้ นี่มองเปิด ลองเปิดตอนฝนบริจาคมันมันจะเป็นไฟ มันนี่นี่นี่มันจะเป็นไฟ ที่จริงมันจะมีสี่จุด เพราะว่าอีกจุดหนึ่งคือเขาชาร์จไปแล้วเต็มเครื่องหนึ่ง ชาร์จได้สี่เครื่องเลยอะ เหมือนจุดละเครื่องเลย มันจุแบตสองหมื่นแอมป์ คุ้มนะคะ อันนี้ก็ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบสี่ สองหมื่นแอมป์ ตัวนี้ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าๆ ห้าร้อยนิดๆนะคะ ไปเก็บไปก่อน น้องจะมีตัวแถมด้วย เดี๋ยวลืม นี่สายมัน สายชาร์จ power bank นะคะ เขาก็จะแถมมาให้นำ คุ้มค่ะ สั่งใน Lazada ของแท้แน่นอน ดูร้านดีๆ แล้วก็ดูรีวิวดีๆด้วยนะคะ นะเก็บไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ใจดีมากๆเลย ขอบคุณพี่สมพร แล้วก็ขอบคุณพี่ป้อมนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้เนาะ แต่ก็ขอบคุณแหละ นี่ ขอบคุณทุกคนที่ ใจดีมากๆเลย อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดอีกเรื่อง Google AdSense นะคะ เราจะมาขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ระวังก่อน นี่ก็เราก็จะมาเว้าเรื่อง Google AdSense นะคะ ถ้าบ่มีทุกคนมาติดตามฝนเนาะ ฝนก็คงจะบ่มีมื้อนี้ มื้อที่จะได้ซองขาวขาวที่ยูทูบเบอร์หลายหลายท่านรอคอยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคน ถึงจะติดตามได้แค่คนละคน คนละเทื่อ มันก็รวมกันหลายหลายเทื่อมันก็หลายหมื่นคนเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องฝนก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่า แล้วนี่เป็นใบที่ฝนรอคอยแรง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิป เข้ามามักก็จะมีแบบคนชังคนมักแหน่เนาะ มันก็ต้องยอมรับให้ได้ เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปแบบนี้ บางคนก็อาจจะมักเรา บางคนก็อาจจะแบบว่า เออ บุลลีเราบ้าง แต่ว่าเราก็สิปรับตัวแล้วก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเพื่อทุกคน ทุกคนอุตส่าห์มาติดตามฝน จนฝนมีมื้อนี้ ถ้าบ่มีทุกคนนะคะ ฝนก็คงสิบ่มีมื้อนี้เนาะ มื้อที่จะได้ซองขาวขาวแบบนี้ และมื้อจะได้เป็นยูทูบเบอร์น้อย เขาเอิ้นเจ้าของว่าเป็นยูทูบเบอร์น้อยเพราะว่าได้ซองขาวแล้วเนาะ ฝนก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุด สำหรับที่ทุกคนที่ติดตามก็คือจะเฮ็ดให้ทุกคนภูมิใจ ก็จะพยายามแบบหาคอนเทนต์ใหม่ใหม่ หรือว่า ถ้ามีเวลาว่างก็คือฝนก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งหลายที่สุดอะ เพราะว่าฝนก็เทิงเรียนไปนำเนาะ ก็จะเรียนบ้าง เฮ็ดงานบ้างจั่งซี้ เพราะว่าฝนเรียนบ่ทันได้จบนะคะ แล้วอีกปีหนึ่งก็จบแล้ว ถ้าฝนบ่ได้เรียน ฝนก็คงจะมีคลิปให้ทุกคนเบิ่งซุมื้อซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าอันนี้ฝนได้กลับบ้านแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฝนก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป แต่ว่าก็ลงการเคลื่อนไหวใน Facebook หรือว่าในเพจให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยเรื่อยเนาะ ว่ามื้อนี้ฝนเฮ็ดอิหยังอยู่ไส ไปเรียนอยู่บ่หรือบ่ไปเรียน หรือว่าลักไปหาเล่นนั่นเล่นนี่อยู่หม้องใดจั่งซี้เนาะ ฝนก็ลงการเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้ติดตามตลอดเด้อค่ะ อยู่ใน Facebook ถึงใน YouTube น่ะ จะบ่ค่อยได้โพสต์คลิปหรือว่าบ่ได้ลงคลิปลงรูปใน YouTube แต่ว่าใน Facebook ฝนน่ะ เอ่อ แบบลงการเคลื่อนไหวตลอดว่าฝนอยู่นี่อยู่นั่น ฝนก็จะลง story ถึงฝนจะบ่ค่อยโพสต์ แต่ว่าฝนเปิด story สาธารณะให้ FC ทุกคนได้ติดตามตลอดจ้า ภูมิใจแรงที่ได้ใบ Google AdSense และขอบคุณทุกคน ถ้าบ่มีทุกคนฝนก็คงจะบ่มีมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ก็จักจะบอกจั่งใดเนาะทุกคน มันก็มีประเภทแบบมาบุลลีเราแหน่ มาชมเราแหน่ แต่ว่าฝนน่ะเป็นคนที่บ่ค่อยแบบมีอคติกับไผง่ายง่ายเนาะ ฝนเป็นคนที่แบบใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่ยิ้ม เป็นคนที่เฮฮาจั่งซี้นะ ฝนก็เลยแบบว่าผู้ใดมาเม้นบ่ดีจั่งซี้แบบหรือว่ามาบุลลีฝนว่าฝนจั่งซั้นจั่งซี้ เอ่อ ฝนก็จะแบบปล่อยผ่านนะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับไผที่แบบเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ใน ในเพจ ในเฟซบุ๊กจั่งซี้ ฝนก็จะไปกดหัวใจให้ เพราะว่าฝนตอบเบิดบ่ได้ ถ้าตอบบ่เบิดก็จะผู้หนึ่งก็จะอีก เอ้า มันหยังคือบ่ตอบแหน่จั่งซี้นะ ฝนก็ต้องใส่อีโมจิอีโมจิให้ แต่ว่าฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ บ่ว่าจะคอมเมนต์ในเพจ ในเฟซ ใน YouTube ฝนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อ่านไปนำยิ้มไปนำแหละ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีคนชมเนาะ ฝนก็จะพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปให้ดีที่สุดเด้อค่ะทุกคน ก็อยากขอบคุณทุกคนที่เฮ็ดให้ฝนมีมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้ฝนมาตลอด ก็ฝากให้ทุกคน FC ทุกคนติดตามน้ำฝนไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ เพราะว่าฝนเรียนจบ อาจจะบ่เรียนต่อ เพราะ เพราะว่าฝนมีเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่ ติดตามเด้อจ้า ว่าฝนสิมาเซอร์ไพรส์อิหยังทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Subscribe หรือซับตะไคร้ฮึ โอ้ บ่แม่นบ่แม่น กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือถ้ามัก หรือว่าอยากแชร์ไปหน้าเฟซก็ฝากแชร์นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ